ทูบเอง
ออกมาแต่อบรมมายังไง ยังไม่เห็นมานะ
ยัง วันนี้จะมาสอนการห่มผ้าแบบเฉวียงบ่าและผ้าสังฆา นี่ แบบง่ายๆสำหรับพระใหม่
ไปปะบีมานั่นว่าเขาก็อบรมได้ก่อน
ตอนแรกทำให้เท่ากันก่อน นี่ ทำผ้าให้กึ่งกลางให้เท่ากัน เรียกก็ นี่ แล้วก็ม้วน ม้วน
ลงมาดู ลงไป ลงไปนะ ลงไปนะ
ก็บ่าทางนี้ แขนทางนี้ลงมา ยกขึ้นสูงๆ นี่ แล้วก็ม้วน แล้วก็ปึ๊บ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อย